ภาพล่าสุด เปีย วารุณี วัย เจ็ดสิบ ปี เก็บตัวเป็นเศรษฐีผ้าทอ โฉมหน้าวัย เจ็ดสิบ ปีหวงไว้ไม่มีใครได้เห็น ภาพล่าสุดเปีย วารุณี หอบสินสอดขอสาวญี่ปุ่นเป็นสะใภ้ ยิ่งใหญ่สมเกียรตินางสาวไทยสองสมัยซ้อน หากพูดถึงการประกวดนางสาวไทย ถือเป็นการประกวดความงามรายแรกของประเทศไทย ในยุคแรกเป็นกิจกรรมส่งเสริมงานฉลองรัฐธรรมนูญ ต่อมาจึงเป็นการคัดเลือกตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาล เพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงของประเทศให้เป็นที่รู้จักแก่นานาประเทศ ในปัจจุบัน นางสาวไทยทำหน้าที่เป็นทูตวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว เพื่อประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวและวัฒนธรรมไทย ให้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นับจากปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ประเทศไทยจัดประกวดนางสาวไทยมาแล้ว สี่สิบสาม ครั้ง โดยมีผู้ได้รับตำแหน่งนางสาวสยาม ห้า คน ตำแหน่งรองนางสาวสยาม สี่ คน ตำแหน่งนางสาวไทย สามสิบแปด คน และตำแหน่งรองนางสาวไทย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ขณะที่นางสาวไทยที่คนให้ความสนใจกันมากนั่นก็คือ นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสิบสอง วารุณีแสงสิรินาวิน หรือเปีย เป็นนางสาวไทยคนที่ สิบเก้า ของประเทศไทย เป็นชาวกรุงเทพโดยกำเนิด เธอเป็นผู้ที่ได้ดำรงตำแหน่งนางสาวไทยถึง สอง ปีติดต่อกัน เนื่องจากในปีถัดมา สถานการณ์สงครามอินโดจีน อยู่ในภาวะรุนแรงด้วยเหตุผลของความไม่เหมาะสม ที่จะจัดงานบันเทิงสนุกสนาน คณะกรรมการจัดงานวชิราวุธอนุสรณ์จึงมีมติให้งดการประกวดนางสาวไทยไปหนึ่งปี นอกจากนี้เธอยังได้ร่วมกับนางสาวไทยรุ่นพี่ไปร่วมงาน เอ็กซ์โป หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่ประเทศญี่ปุ่น ทั้งยังเข้าร่วมการประกวดนางงามจักรวาลในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยเป็นสาวงามผู้ที่มีอายุน้อยที่สุดของการประกวดในครั้งนั้น ชีวิตในวันนี้ของวารุณีมีความสุขอยู่ที่การทำงานในธุรกิจของครอบครัว รวมทั้งการทำหน้าที่เป็นศรีภรรยาที่ดีของตรีทิพย์เตลาน ประธานกรรมการ เฮสโกฟู้ด และธุรกิจอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งล่าสุด วารุณีได้ออกงานสังคมต่างๆ เช่น งานประกวดธิดาแรงงาน และงานประกวดนางงามต่างๆ คุณวารุณีเป็นนางสาวไทย ตัวแทนสาวไทยคนเดียวที่ได้ไป Miss Universe ถึง สอง ครั้ง และปัจจุบันเธอได้ใช้ชีวิตวัย เจ็ดสิบ ปีกับครอบครัวแบบเงียบๆ ไม่ค่อยเผยตัวออกสื่อ แถมยังได้หอบขันหมากไปสู่ขอสะใภ้ชาวญี่ปุ่นอย่างยิ่งใหญ่ สมเกียรตินางงามอีกด้วยค่ะ